สวัสดีค่ะ ด่วนนายกสโลวาเกียถูกยิงยังไม่ทราบอาการ สำนักข่าวท้องถิ่นของสโลวาเกียรายงานว่านายโรเบิร์ต ฟิโก นายกรัฐมนตรีสโลวาเกียถูกยิงหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมของรัฐบาลที่เมืองฮันโลวา เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่น รายงานข่าวระบุว่า มีเสียงปืนดังขึ้นหลายครั้ง และขณะนี้ยังไม่ทราบอาการของนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด แต่มีรายงานว่าเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว เมืองฮันโดวาที่เกิดเหตุยิงดังกล่าวอยู่ห่างจากกรุงบราติสลาวาซึ่งเป็นเมืองหลวงของสโลวาเกียราว 2 ชั่วโมง โดยขณะเกิดเหตุคณะรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังเมืองดังกล่าวเพื่อร่วมการประชุมสัญจร ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ